หมอปานน้องแมวถ่ายเป็นเลือดมีกลิ่นเหม็นคาวมากนี่คืออาการขั้นรุนแรงของโรคไข้หัดแมว
แต่โรคไข้หัดแมวยังมีอาการอย่างอื่นที่สามารถสังเกตเพิ่มเติมได้ค่ะเรามาดูกันเลยอาการโดยทั่วไปของไข้หัดแมวเริ่มจากซึมเบื่ออาหารมีไข้กินน้อยลงมีอาการปวดท้องรุนแรงถ่ายเหลวท้องเสียแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะรวมถึงอาการรุนแรงของโรคนี้นะคะจะทำให้น้องถ่ายเหลวเป็นเลือดมีกลิ่นเหม็นคาวมากๆเนื่องจากผนังลำไส้ถูกทำลายจนเสียหายหนักมากค่ะซึ่งถ้าหากปล่อยไว้โดยที่ไม่พาพบคุณหมอร่างกายของน้องก็จะขาดน้ำสูญเสียเกลือแร่ทำให้ความดันต่ำและทำให้ถึงช็อกและเสียชีวิตได้เลยค่ะ
หมอปานและแบบนี้มีวิธีป้องกันเจ้าไข้หัดแมวไหม
วิธีป้องกันมีค่ะก็คือการทำวัคซีนนั่นเองวัคซีนของน้องแมวเนี่ยไข้หัดแมวจะเริ่มทำที่อายุ2 เดือนวัคซีนป้องกันไว้ดีกว่านะคะโรคนี้เป็นโรคที่อันตรายมากๆเลยนะคะอยากให้เพื่อนๆพาน้องไปทำวัคซีนป้องกันไว้วัคซีนมันไม่ได้แพงอะไรมากมายเลยนะคะทำไว้ดีกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆค่ะก็ถ้าใครอยากพาน้องมาให้หมอป่านรักษาก็พามาได้ที่คลินิกเลยนะคะคลินิกเลิฟสัตว์ค่ะหรือว่าถ้าใครอยากปรึกษาเหมือนเดิมก็ทักมาที่ LINE แอดของคลินิกได้เลยนะคะวันนี้หมอป่านแล้วก็น้องอีจิไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ดีมองหน้าดู